โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูดูดู
แม่ก็รีหวานนี่หวาน
กินไหมค่ะ
กินอันนี้ หวาน
อร่อยไหมลูก
จังเลย อร่อยค่ะ โอ้อันนี้ใหญ่
And here's the owner of the farms. And hi,
Thank you very much.
thank you. Alright. Thank you. Have a good one.
You too.
<laughs> หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เร็วเร็ว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่บีจะพาเด็กๆมาเก็บบลูเบอร์รี่ที่ฟาร์มค่ะ เมื่อกี้ก็เจอเจ้าของฟาร์มไปแล้ว ขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าแม่บีจะบินโดรนถ่ายรูปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมยังคะ ขึ้น up โอ้ that's cool เราจะขี่รถอันนี้ไปนะคะทุกคนนะ <laughs> You got it? Nice. โอ้ seat belt อ่ะ โอ้ เยอะแยะเลย
ดู เถือ
ว้าวบลูเบอร์รี่ทุกคนเยอะมากเลยดูสิ นู่น
Ma'am, the wrong slide.
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะว่าอร่อยไหมนะ นี่ หวานอร่อยมากค่ะ
มากินอันนี้คะ
กินเลยเอา
ไม่มากิน
แมคคารีหวานนี่หวาน
กินแม่ค่ะ กินอันนี้ หวาน
อร่อยไหมลูก
จังเลย อร่อยค่ะ โอ้อันนี้ใหญ่ แกมันให้มันใหญ่
ทุกคนดูนี่ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูดูดู อันนี้คือเราเก็บกลับบ้านนี้พาว ละ$3นะคะ หรือประมาณ เท่าไหร่อ่ะ90 บาท ต่อ1พาวก็ประมาณครึ่งกิโลกรัมเนาะ แต่ที่เก็บกินอยู่ที่สวนนี้ก็คือไม่คิดนะคะ ไม่นับ เก็บกินไปแล้วค่ะ3 กิโล ซื้อกลับบ้าน3 ขีด
หวาน
อร่อยอะ
ข้าวมันหวาน
อ๋อตรงนี้คนอยู่นะ
อันนั้นอะไร
อันนั้นคือที่เขาให้น้ำบลูเบอร์รี่
No. Delicious.
ที่เราเข้ามาเก็บในฟาร์มนี่ไม่ได้เสียค่าเข้านะคะทุกคน อยากเก็บกินเท่าไหร่ก็คือกินได้เลย อร่อยมาก แล้วตอนเราจะซื้อกลับบ้านเราค่อยไปชั่ง น้ำหนักนะคะ ว่าเราเอากลับบ้านเท่าไหร่ตอนนั้นนะคะถึงจะเสียตังค์เนาะ แต่ตอนนี้คือเก็บกินฟรีเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่ <laughs> ได้มาเต็มถังหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์นะคะทีนี้ Come on, hop in. How fun. <laughs> สรุปคือ <laughs> เขาคิดราคาเป็นถังค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเอาเต็มถังนะ ถังละ20ก็ประมาณ 600บาทนะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ ที่กินไปนี่เยอะมากๆ
เยี่ยม
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะทำบลูเบอรี่แพนเค้กนะคะ โดยใช้นี่เลย <laughs> บลูเบอรี่ที่เราไปเก็บมาเมื่อวานนะคะ โอเค เดี๋ยวลงมือทำกันเลย ค่ะ แม่บีก็จะใช้อันนี้นะคะทุกคน เป็นแป้ง whole grain นะคะ เป็นแป้งโปรตีนนะคะ ที่เขาผสมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ 1ถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปเลย
อยากใส่ลงไปด้วยค่ะ
ทีนี้ก็ ไข่กับนมนะคะ ผสมกัน 1ถ้วยตวง ให้ มีแป้ง 1ถ้วย แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำ1ถ้วยนะคะ ทุกคนในปริมาณที่เท่ากัน แค่นี้เอง ง่ายๆ โอเค
น่าเรียกที่
โอเค โอเค
ว้าว
ทีนี้ก็คนให้เข้ากันลูก
น่าเรียกเขาในเข้ากัน
เอามือจับไว้ มือจับไว้อย่างนี้ จับไว้ พี่ก็จะทาเนยลงไปก่อนนะคะทุกคนให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึงแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ ชุดแรกอ่ะมันติดกระทะนะคะ แล้วก็เช็ดออกแบบนี้
Yeah.
เอาบลูเบอร์รี่มาหยอดเร็ว เอาบลูเบอร์รี่มาหยอดใส่
Okay.
ง่ายๆเลยนะคะเราก็เอาบลูเบอร์รี่วางลงไปเลยหลังจากที่เราเทแป้งลงไปแล้วเนาะ
Oh, มันไม่ติดกันนะ Wow! Wow, wow, wow. นั่นคือของดาดี้ของแม่ ของยายของแม่เหรอ
ครับ
มันมีทำไมมีโฟ
มันมีกี่อัน
มันมี1 2 3 4 5 6
โอเคแล้วเลี่ยมจะเอากี่อันครับ
2
เอาแค่2อันเองเหรอ
5มีโฟนะ
เฮ้ย
Whoa! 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 Whoa!
โอเคเรียบร้อย
Wow!
เลี่ยมแบ่งใส่จานไว้ให้พี่ลูน่าด้วยลูก
โอเคอันนี้มันร้อนอยู่
อันไหนมันอุ่นแล้วใส่จานไว้ให้พี่ลูน่าด้วย
มึงมันไม่เสร็จกันนี้ ล่ะ
อร่อยไหมครับ
พ่อ มาก็เรียนใช้ เดินให้พี่นาก่อน ก็
ครับเอาให้พี่ลูน่ากี่อัน
อัน1 2 3
ให้พี่ลูน่ากี่อัน
น่าอยากเอา3
พี่ลูน่าเอา3อันโอเคแล้วของเลี่ยมนะครับ
เอาเรียมี1 2เอาเนี่ยกับฟรี เอาเต็ม
อร่อย
ไม่ใจจะเรื่อย
งั้นเดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้เนาะพวกเราสองคนแม่ลูกก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะเยี่ยมสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนลูก 1 2 3 สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊าย บา ย อะไรกันคะ
ได้ลูกน่ารักมาก Good job. Good job. อ้าวเลี่ยมเกือบได้ Nice.